I never made it.
วันนี้ทำอะไรกินจ๊ะ
วันนี้ ผัดสตอใส่กุ้งผัดกะปิ
อ๋อสตอกุ้งผัดกะปิ
อืมอืม
มีวัตถุดิบก็ทำเรียบร้อยแล้วกุ้งกี่ตัวนี่10 ตัว
กุ้ง 12ตัว
<laughs> ตานายเนาะ <laughs> กุ้ง12ตัว อ่อนซ่อนหลาย เสร็จสับเรียบร้อยปอกวัตถุดิบเฮาก็เด้ ถ้าไปเบิ่งเครื่องใส่เป็น เครื่องปรุงเครื่องแต่ง ตำอะไรจ๊ะ พริกกระเทียม
ตำพริกกระเทียมกะปิ
แข้งโคกอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ใส่กะปิ ทำไมต้องใส่กะปิด้วย
อ่ะ
ทำไมต้องใส่กะปิ
ใส่ให้มันหอม
โอ
อีกอ้ย่างใส่ให้หมามันถามเล่น
โอ้ <laughs> แค่นี้เครื่องปรุง
อืมเดี๋ยวไปผัด
แล้วก็ผัดได้เลย
ลงกระทะได้เลย
ไม่ต้องใส่พริกแกง
ไม่ต้องใส่ พริกแกงแม่เสาวนีเอง ขอกะปิอีกหน่อยกะปิน้อยไป
ลงกระทะ หอมกะปิเลย หอมกะปินะสาวเนาะ มาเห็นกับข้าวก็ ยังอยู่ในชุดทำงานอยู่โฮย่าไทยเลน <laughs> ชุดพนักงานโฮย่า ระดับ supervisor หรือซุปหน่อไม้ก็ไม่รู้
ซุปเปอร์ตีนไก่
<laughs> หอมป่ะ
คั่วให้หอมก่อน
เนี่ย ผัดนี้เขาว่าอร่อย
ผัดนี้ต้องออกหวานนิดๆเค็มๆเหมือนหวานนิดๆ
ไม่ต้องหวานเยอะด้วย หอมได้ที่แล้วก็ใส่กุ้งเลย เขาเรียกว่าผัดอะไรนะ
ผัดสตอกะปิกุ้ง
ผัดสตอกะปิกุ้ง
ผัดกุ้งผัดสตอ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ เพราะว่ากะปิ
อืม ซีอิ๊วขาว
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายไปเนี่ย เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลทราย ขาดไม่ได้ก็ผงชูรส
เดี๋ยวค่อยชิมว่ามันเค็มหรือยังเพราะว่ากะปิมันเค็มแล้ว แต่น้ำปลามันจะเค็มไปใหญ่
ตามด้วยน้ำสักหน่อยใช่ไหม รอชมไปเลย กุ้งสุกแล้ว
ปรุงสุกแล้วก็
เอาสตอใส่
ใส่สตอ
ทีเด็ดก็อยู่ตรงที่นี่แหละสตอ
เม็ดใหญ่เบ้อเร่อเลย
ตอแก่
โอ้น่ากินจัง
น่ากิน ตอก็น่ากิน คนก็น่ากิน
คนทำก็น่ากิน
กินอีกแล้ววันนี้ <laughs> กินอีกแล้ววันนี้
โอ้น่ากินจังเลยพ่อ
หอม
หอมกะปิ
หอมกะปิเนาะ
มันจะออกเผ็ดๆเค็มๆแล้วก็หวานนิดๆกลม้กล่อมเลย
โอ อ่ะ รอชมตอนกินเลยบัดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มากินข้าวน้ำกัน
อร่อยมาก
กินข้าวน้ำกันบัด กุ้ง ผัดกุ้งใส่สตอเนาะ
ไม่ใช่สตอไข่กุ้ง
ผัดสตอใส่กุ้งบ่คือกันเนาะ
ไม่
<laughs> บ่คือกัน ทำยังไงดิ หอม หอม หอมกะปิ
อร่อยจนไม่กินน้ำอย่างอื่นเลยอ่ะ เออ ใครเคยน้ำพริกไม่กินเลย
อันนี้พริกอะไร
น้ำพริกปลาทู
ซื้อมาจากตลาดนัด เขาขายต้ม คนละใบ กินกับเอาเสียบ
อร่อยมาก
กุ้งตัวใหญ่ป่ะ
อืม
เข้าปากป่ะลุง
แบ่งครึ่ง
ฮะ
แบ่งครึ่ง นัวพอดีไหม
นัวพอดี
หอมกะปิด้วย
แตงกวากับหวานเนาะ
อืม
ไข่ต้มก็เข้ากันนะ
อืมแบบ
ต่อ จะกินกุ้ง เมียกินสัตว์ตัว
อืมรส
ผัวกินกุ้ง
แบ่งกุ้งไว้ครึ่งหนึ่งตอนเย็น
อืม
ทำน้ำพริก พริกกุ้งสด ตัวกุ้งมา150 บาท
ได้เยอะป่ะกุ้ง <coughs> ได้เยอะไหม กุ้ง150 บาท
ก็ตัวที่เห็นเนี่ย24 ตัว
อืม
โล250อ่ะ
อืม
ครึ่งโลกว่า
อืม ครับ
เนาะ อร่อยกว่าพี่ แต่พริกแกงเขาไม่อร่อย มันจิ๋วนะ เค็ม
สูตรเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้
อืม
ผัด กุ้ง ใส่เนี่ยใส่กะปิ แซ่บ อืม <laughs> ครับ
ถ้ามีอย่างเนี้ยถูกใจ
อ๋อไข่
อิ่ม อ๋อ
ไม่เอาไข่
ไม่เที่ยง
สตอกินเยอะๆเจ้ากินสตอเยอะ
อืม กินกุ้งมั่งก็ได้
ๆ <laughs> กุ้งไม่ใส่ผัว อืม อร่อยเนาะ
อืม
อร่อย
อืม
แต่ตัวก็อร่อยนะมันแก่ดี
มันแก่ดีใช่ สรรหาทำไปทั่ว ไม่แต่วันนี้พันเมนู
<laughs> แม่ถามวันนี้พันเมนู ไข่ต้มก็อร่อย ขอบคุณเด้อที่เขามาเบิ่งทุกคน มีดูกี่คน3คน <laughs> พอ <laughs> ขอบคุณที่เขามาเบิ่ง ช่องจอมโจร2แผ่นดินช่อง YouTube มันหยุดงาน
แม่หยุดงานงานหยุด
<laughs>
อิ่มแล้วพ่อกินเลยพ่อ อืมอร่อย แบบ ไม่กินอะไรเลย
เมื่อคืนมันกินข้าว
จริงนะ
นิดเดียว เป็นหนอนเนี่ย
เออ
น้ำพริกอะไรพริกปลาทู
ถูก จะคำสงสารมัน
กินเนาะ ถึงเที่ยงก็เป็นฟองแล้ว <laughs> ใส่ตัวหอมหอม ยำบอกผู้ดังเห็น
แล้วน้ำผัดมันนัวนะ มันเค็มมันแบบมันๆเลยอ่ะ
น้องกะปิ
เผ็ด นิดหวานเค็มมันแบบ รสพอดีเลย
ข้าวก็ร้อนๆเนาะ เมื่อไหร่จะทำ ข้าวเหนียวทุเรียนให้กิน
อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันนี้ พรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
บอก
ต้องไปซื้อข้าวเหนียวเขี้ยวงูฝั่งโน้นมาสักโล ทุเรียนแบบที่มันสุกงอมๆสักแพ็คกะทิให้เลยจ้ะ
อย่างตับ อืม
อร่อยเนาะ
อืมแซ่บ
อร่อยพอดี อร่อยมาก
สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะ กินข้าวกับ ผัดสะตอกุ้ง สด สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้จะเป็นเมนูอะไร แม่ยอดยาหยี1000เมนู
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไปบ๊ายบาย วืบ